ออกว่าเป็นแบบโอเค สนใจคันไหนครับอะนะ <laughs> ไปหาเบิ่งแต่แนวสีสาวเล่าสวนในเขตเท่านั้น ที่ข่อยของใจเพราะไปซองเขาแล้วเขางามคัก เขางามอีหลีพี่น้อง มึงเจอกู เจอกูจำได้เลยอันหนึง อัธนนท์จันทแสงส่ง นี่ มาอีกแล้ว วันที่9 กรกฎาคม นี่ สาวนี้ใส่ชุดนักศึกษา มาขอทำความรู้จักสวัสดีนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรเหรอคะ หนูชื่อน้ำนะคะ พี่ตอบหนูได้ไหมคะ พี่มีเมียหรือยัง โห อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ ปิดโปรไฟล์ผู้หญิงก่อน ปิดโปรไฟล์ผู้หญิงก่อน นี่ นี่ มึงเจอกู มึงเจอกูบะเนี่ย จิ้มมาค่ะ นี่ นัด มึงเจอกู มึงเจอกู มึงเจอกูเมื่อนี่ มันบ่คือแม่ มันบ่แมนโลด มันอีหลีเธอมาอ่านเอา เธอมาอ่าน บ่เคยเอา Messenger ไว้ให้เมียเบิงมื้อนี้เมียบอกว่า เธอ ฉันจะเป็นดีเจเมื่อน่ะ ฉันไม่รู้ว่าสิเล่นหยังดีกับ ซุมมันแม่ๆดิน้องๆ เดี๋ยวฉันจะเปิดเพลงสู่เพิ่นฟัง อารมณ์ให้มันคึกคืนให้มันแบบซวงๆกัน บ่ซวงแล้วล่ะค่ะบ่ซวงแล้วค่ะบ่ซวงบ่ซวงมื้อนี้บ่ซวงค่ะ สวัสดีค่ะนี่แม่ขอบคุณนะคะที่ทำเองหนูชื่อน้ำนะคะ พี่หล่อจังเลยไปนะมึงเอาอย่างเงี้ยตายห่ามึงเอ้ยรอมึงไหน กูคือศูนย์ละบัด มันก็นั่นมาแท้ พี่น้องเขาเบิ่งอยู่นี่ผัวอีรู้ว่าเขารักเบิ่งของเขา มันลิงก์กันกับโทรศัพท์เขาเนี่ยน่ะ เขาสิมันเป็นเขามันก็ได้เขาอยู่ในนี่เอา โง่เนาะบ่รู้ว่าเมียสิเปิดเบิ่งเนี่ยน่ะ ปัดโง่อีหลีว่าคน บอกรหัสกูไว้พร้อมมันน่ะจากที่ว่าเคยบอกอะ ไอ้นกเป็นพยานได้อีหลีอันนี้เลี้ยวลิตี้สุดๆเลยค่ะ ไอ้นกโทรมาตอนที่เราบอกรหัสข่อยข่อยบ่เคยเห็นรหัสอันนี้ผัวเลย แล้วข่อยบ่ได้มีเจตนาร่วมจะเบิ่ง เดี๋ยว เจอมึงเจอกู บ่เคยเช็คโทรศัพท์ผัวเลยพี่น้อง ล่าลอยบ่ข่อยบ่เคยล่าลอยกับสิ่งพวกนี้ค่ะ มันจะต้องเข้ามามันจะต้องล่าลอยค่ะ พี่น้อง พี่น้องถ้าเบิ่งผลลัพธ์โลด ข่อยสิมาไล่อีกดึกๆตอนที่มันเข้าบ้านมาแล้ว ข่อยจะบอกเลยหมู่เจ้าสิเห็นความ หอยเนาะของมัน โห นั่น อันนี้ที่คอยรู้จักขอยปล่อยผ่าน ออฟกันออฟกันอ๋อพี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟไหทองคำเกียรติ เอออันนี้มีแต่แฟนคลับเฮาเนี่ยจำได้อยู่ว่าหยอกก็ซื้อได้สมเด็จเป็นแฟนคลับ สมเด็จว่าใช่นี่ มาบอกว่าผัวกูร้อนไอ้เหี้ยตา โอ้ยวาสนาเนาะล่ะเว้ยมาหาตัวหล่อมันคือว่ามันมีเงินสันบ่ มันบ่มี คุณพี่ชื่ออะไรคะคุณพ่ออยากคุณพี่อย่างหล่อเลยคุณพี่อย่างเท่เลยปะนะ เท่แม่มอยู่ใส่ล่ะ รถปอจะถึงไว้ลงกันไป เป็นอย่างอีก เท่แม่มอยู่ใส่ล่ะ มันเอาโปรไฟล์เดี๋ยวไปตัวหล่อคนเฮือนลุงเฮือนอกโปรไฟล์อันนั้นเตี่ย ฮะ มันตัวหล่อเขาเนี่ยไหน โอ้ โอ้ บ่เคยเอารูปเมียขึ้น status บ่มี status ให้ข่อย นอนนั่น คือ คุณพี่ขายอะไรคะว่าซั่น มันสิขายหยังบ่ปีหยังศาสตร์มันเฮ็ดหยัง มึงมันเป็นนักธุรกิจใหญ่ซั่นบ่มึงทักมานั่นมันเป็นตัวมึงเนี่ยนี่หน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเก็บชุดนักศึกษา ไว้นั่นหล่อนผัวฉันไม่มีเงินค่ะเมื่อกี้มันเพิ่งโทรมาขอเงินฉันค่ะ เอาแล้วตัวใครตัวมันแล้วตอนนี้ ลูกพี่ตายแน่มือแรงตายแน่ค่ะหนูค้างฉันค้างคอมเมนต์นี้ไว้ค้างโปรไฟล์นี้ไว้ด้วยฉันไม่ลบออกฉันไม่ค่ะฉันไม่ค่ะฉันจะเอาไว้หย่องมันค่ะ แต่มันก็มาตอบเขาได้พี่น้องมีแต่เขาทักมา คุณพี่คะคุณพี่ทำธุรกิจอะไรคะวะสัน ฮะ คุณพี่ทำธุรกิจอะไรคะคุณพี่หล่อมากวะสัน คุณพี่คะ หนูชื่อน้ำปั่นนะคะ ซื้อน้ำมาพ่อยังปั่นหนีฮะมึงมูนุยปุยแล้ว โอ้ โอ้ ครับคุณเลีย ครับคำเดียวเนี่ย พอตุ้มยังไม่รู้มันจะรู้ได้ไงมันคิดว่าดิฉันจะไม่เข้า Messenger คิดว่าฉันโง่เข้าไม่เป็นทำอันนี้ไม่เป็น นางก็เลยน่ะบอกรหัสไว้ตอนที่นางจะไปรับลูก เพราะว่าฉันบอกว่าฉันจะเอา iPad เธอเนี่ยมาเปิดเพลงให้แม่ๆฟังแต่ฉันไม่รู้ว่า Messenger มันลิงก์กันมา <laughs> แล้วฉันก็เปิดขนาดเขาทักมาเพราะตุ้มไม่ตอบครับอย่างเดียว โทรบอกพ่อแน่เลย ในเด้อแม่แม่สัน รถไม่ต้องไปย่านไปนั่นมันเข้ามาเจอแท้ สาวลาวส่วนในเขตหนึ่งน้องหนูมิ้น ข้อความและการโทรมีการโทรกลับเขาด้วยมีการโทรกลับเขาด้วยค่ะคนนี้ เข้าไปเบิ่งก่อน เข้าไปเบิ่งก่อน มันล็อกค่ะ ข้อความการโทรได้รับการรักษาความปลอดภัยเข้ารหัสจากต้นทางปลายทางและเฉพาะผู้ที่อยู่ในแชทนี้นั้นสามารถอ่านหรือฟัง นี่มันคืออะไรคะ น้องมิ้นโสดค่ะ อ๋อโสดครับโสดมาก โสดโคตรๆเลยมึง โอ้ยกูเนี่ยเขียนเห็นกว่าน้อง เอาแล้ว เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะเอาแล้วพรุ่งนี้จะเห็นหน้าประตู มันโสดมากแต่อันนี้มันบอกไม่เห็นการตอบโต้แต่มันมีการโทรผ่านไปแล้วฮ่าฮ่าเนี่ย มึงโสดค่ะอ๋อ โสดครับอาจารย์ตอบ โอเค อันนี้แฟนคลับเขาก่อนกับพานเนี่ย อันนี้ก็มีการโทรคนเนี้ย คนที่ชื่อลูกน้ำเนี่ย มีการโทรแต่ว่าไม่รู้ว่าโทรเรื่องอะไร น้องฟ้า ป้าเอ๋อันนี้ป้าเอ๋หูจักอยู่ ป้าเอ๋ น้องเจน ก็คือมีแต่อีนมใหญ่ๆแท้ ฮะ ฉันมันบ่ดีมองไหน น้อง เมมีขนโอ้ย สื่อฟิน ค่ะว่าอีลีเดอร์พูดได้ ตอบ สัญญาณบดีเลยอันนี้ FC เฮา ทักมาเรื่องบัตร น้องเมมีขนนี่ผู้ใดวะ ผู้ใดสิบ่มีขนแขนขนขา สาวเล่าขึ้นหลายแต่พี่น้องสาวฟังทั้งผัว บอกพ่อนี้ออกจากบ้านด่วนไปชงกาแฟแป๊บจะได้เย็นลงกลัวขึ้นเหมือนแม่อุ้มพูดนะ แม่ได้รับกาแฟแล้วค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะไวมากจิ้มมาเลยค่ะจิ้มมาเลยจิ้มไม่ค่อยอารมณ์ลงน่ะสวัสดี รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้พี่แต้มเข้ามาเลย ฉันจับได้แล้วสอง message นะคะที่มีการโทรหาเขาแล้วล็อกการโทรไว้ เขาบอกว่าโสดค่ะแล้วมาตอบกับเขาว่าโสดครับ มึงโสดตอนไหนวะไอ้อ้วน มึงโสดตอนไหน เมื่อนี้สามซองได้ไหมเหมือนว่าง ได้รับกาแฟแล้วค่ะ มึงโสดตอนไหนก่อนไอ้อ้วน ฮะมาเคลียร์เลยมาเคลียร์เลยรับลูกเสร็จมานี่เลย น้องน้ำปั่นนี่คนหนึ่ง เขาบอกว่าพี่คะพี่หล่อจังเลยครับว่าสัน มันรอหม่องไหนสวยยังเฮ็ดตาว่ามันรอเนี่ยสุทักมาบอกกลัวมันรอเนี่ย แล้วใดๆนะไปหาแอดตั้งแต่นมใหญ่ๆนมหน่อยๆมึงก็มักเขาสันบ่ ไอ้เถา ไอ้เถาทึ่นทึก ไอ้เถามึงจะความที่เถาแบบใด เถาก้อนอายุเถาก้อนหน้าตา <laughs> กระหนามันละเถา สวดตอนเมียเพื่อ <laughs> เอาเรียกพี่วันนี้ไม่ได้นอนอีกแล้วพี่สั่งสบู่ยลดาแล้ว3ก้อนได้ค่ะได้สั่งกับใครก็ได้ค่ะสั่งได้หมดขอให้เป็น ทีมงานเรานะคะใครปักตะกร้าไปสั่งกับเขาได้เลยค่ะอันนี้ปักไว้ให้ใครยังไม่ได้สั่งเลยบอกว่าเลยค่ะดิฉันของขึ้นมากตอนนี้ หลอกล่อให้ผัวเอาอันนี้ทิ้งไว้ให้แล้วเข้า Messenger เขาได้ทีเนี้ย สนุกใหญ่เลยสิคะ ไม่เคยเช็คโทรศัพท์ผัวค่ะวันนี้เช็คค่ะเข้า Messenger ผัวต่อหน้าไลฟ์เลย อ้าวน้องยังอีกแล้วเนี่ย น้องอิ่มเอม อุ้ยซื้อมา ตั้งมาหลอกล่อ บักเถ่าเด้น่ะเนาะจะเข้าโปรไฟล์ผู้ใดมาสู่งามบ่สัน คนงามนี่ใส่เขาสิคุยกับมัน สวัสดีค่ะพี่บ่สัน ครับบ่สัน พี่อายุเท่าไหร่คะบ่ตอบนะพี่คะ พี่คะพี่ทานข้าวหรือยัง พี่คะอีกกับประธานนี่ตอบครับตอบครับ พี่คะ หนูโสดบ่สัน ครับ มีแต่ครับเด้สามครับเลยเด้ เมเสเนี่ย เกมแล้วพ่อครับเฮ็ดหยังมึงครับหยัง แต่อันนี้ไม่มีการโทรกลับมันมีบางเมสเสจที่โทรกลับ แต่ว่าล็อกการโทรไว้ มึงเจอกูแน่ ไม่สามารถดูข้อความได้อันนี้ น้อง อะไรนะ น้องรัฐอย่างเนี้ย ไม่สามารถดูข้อความได้ โอเค แนะนำกันชื่อกันด้วย อันนี้ที่เป็นแฟนคลับแม่อุ้มก็เลื่อนผ่านนะอันนี้ที่รู้จักก็เลื่อนผ่านอันไหนเป็นญาติพี่น้องก็เลื่อนผ่านอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้มโนเบาดินี่ โอ้สมพ่อ ลูกว่าหาอ่าน Messenger เขาในเด้อวันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ตอบผิดปกติอะไรนะยกเว้นมีบางสายที่โทรแบบ ที่โทรไปแล้วแบบมันล็อกไว้ว่าไม่ให้เราดูว่าโทรอะไรมันโทรมันไม่รู้อยู่แล้วว่าการคุยนั้นคืออะไร เข้าใจไหม มื้ออื่นเขาต้องไปอันนี้แล้วอันนี้เป็นของตู้หรือเอส มื้อเขาต้องเอาอันนี้ไปเขาค้นละ ว่าข้อความที่โทรคืออีหยัง เขาบ่ยอมดอกคอยเคยติดอัน GPS ใส่รถหมู่ผัวอยู่มันยังบ่รู้เลยวันไปใส่ เขาไปบ้านแม่น้อยไห้บ่ตายจักยั่งบัดนี้ หมู่ข่อย สุดลงกับหม่องกองลงอวกหยวก บ่น่าเลยทำลายเพื่อน บ่น่าเลยดอกขั้น ในเขาลงหมอกองลงอวกหยวกเห็นเขาไปหาเด็กสาว18 ปี เจ้าของมีอีเฒ่าข้างบ้านเนี่ยเขาไปนั่งร้านเบียร์แล้วเขาไปพัวกันพี่น้องเขาไปเลี้ยงเด็ก18กองลงอวกหยวกกับหม่องว่าผัวไปใส่ไปติดอัน GPS ใส่รถเขา คนที่สารแหนอันดับหนึ่งก็คือคนนี้ค่ะไม่ควรสารแหนเรื่องเพื่อนนั่นนะเพื่อนป่วยข้าหม่องเนาะ หรือว่าฉันเอาแล้วมื้อนี้เอาแล้วพี่น้อง เขาอาจจะโทรสั่งปุ๋ยมาลงร้านปุ๋ยอีหยังขนมใหญ่แท้ คนสั่งปุ๋ยกับแม่นฉันผีโปรไฟล์ฉันบริษัทฉัน แม่บางทีก็ขอเตือนนะคะ ขอเบอร์ซี่ค่ะขอเบอร์ซี่ ขอยบ่สามารถกองวกหยวกเพราะผู้ชายเลยขอยบ่ให้ผู้ชายมามีอิทธิพลกับข่อย เพราะข่อยจะซัดมันก่อนเลย ข่อยจะไปถามบ่ฟังอีหลาค่ะอีล้มเด็กแดงข่อยขอนำไปก่อนเลยนะแต่นี่แก้ตัวที่หลังข่อยสาใจเขาแล้วแล้วแต่เธอน่ะนะ เท่านั้น เราก็บ่มีสิทธิ์หนีหรือป่าข่อยเราก็จะไปเดินหนีจากกันข่อยจะซัดก่อนเลยมาฮอดข่อยจะพัว เพราะข่อย จะเอาตามอารมณ์ข่อยเท่านั้นข่อยฝนมือแล้วพี่น้อง แบบนี้มันก็อยู่กันยื่นต้องตื่นมึงเจอผัวผู้ใดบ่เจ้าชู้นั่นบ่คือผัว มันต้องมีบ้างพี่น้อง ผู้ชายน่ะมันไม่กดไลค์เราหรอกมันไปกดไลค์คนอื่นถ้ามันรู้ว่าเราเป็นของตายยิ่งแล้วใหญ่ค่ะถ้าได้มันได้เราเป็นเมียเป็นอะไรแล้วนี่มันจะไม่เห็นเราเป็นในสายตามันเลยค่ะมันจะไปกดไลค์ผู้หญิงคนอื่น มันจะไปเลื่อนเจอผู้หญิงคนอื่นแล้วมันก็กดไลค์อันนี้คือคนเจ้าชู้นะอันนี้ก็เห็นบ้างเป็นบางเวลาแล้วมันก็จะไม่ค่อยแบบชื่นชมเรา ว่าอะไรใน Facebook ใดๆทั้งสิ้นในบ้านไหนก็แล้วแต่มันจะไม่ repost เรามันจะไม่ชื่นชมเราถ้ามันเห็นเราเป็นของตายแล้วในช่วงที่มันจีบเรามันจะ repost บ่อยมากมันจะจิ้มมันจะเม้นมันจะโอ้ช่วงที่มันเห็นคุณค่าของเราแต่พอมันได้เราปุ๊บเป็นของตายปั๊บมันจะไม่สนใจเลยมันจะทำท่าไปสนอีคนอื่นละ นี่คือสอดอของพ่อชอ ไม่ได้พูดนะไม่ได้อย่ามาโตบโต้ฉันนะฉันอยู่กับมาหลายเจนแล้วผู้ชาย จริง ฉันอยู่มา3 เจนเนี่ยค่ะมันเป็นหมดค่ะ ไม่เป็นมากก็เป็นน้อย พูดถูกใจมากแม่ส่วนมากเลยค่ะส่วนมากเลยอย่าไปซี มันหายากมากที่มันจะแบบ ไม่เห็นเราเป็นของตายไม่เห็นเราเป็นของตายค่ะพวกนี้มันต้องเจอค่ะ ประมาณสัก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จิ้มแล้วยืนยันตะกร้าให้ด้วยนะคะ อุ้ยเมียอารมณ์ลงแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่เป็นหยังใจเย็นๆเขามาขอสิเอาน้ำเย็นเขาลูบขอสิ acting สวยๆหวานๆกัน ขอสิใส่ไม่ คือ ปากว่าต้องปากว่ามือถึงคือว่าถูกแท้ไหม ขอสิใส่ไม่ขอสิบ่ใส่ไม่ความรุนแรง เขาจะใส่ไม่แบบเป็นแม่แง่แม่งอน แบบน่ารักน่ารักของข่อยนี่ละ ขอไม่ได้สนเนี่ยข่อยไปท่องโลกบักหลาครับมือน เนาะนกเนาะ การทำใส่กันมันก็จะทำให้พัง ฉะนั้นเราอย่าทำใส่กัน เราปะทะดีที่สุดเราเคลียร์กันตรงนี้ดีที่สุดดิฉันจะเคลียร์อยู่ค่ะไอ้ที่ตอบเขาครับครับคืออะไรจะถามว่ามึงครับอะไรเขาบอกมึงหล่อเนาะมึงครับนี่มึงยอมรับเหรอว่ามึงหล่อ มึงต้องดูหน้ามึงก่อนก่อนมึงจะยอมรับว่าตัวเองหล่อ อย่างเงี้ยได้ไหมพูดอย่างนี้ได้ไหมคะ หรือพวกก่อนแล้วค่อยแบบ ไม่ต้องฟังอีลาค่าอีลมแล้วก็พวกก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังเอาไหมปรึกษาเนี่ยเอาเฮ็ดจังไดแก้ไขให้ดูนี่ผัวน่ะคุยสาวอยู่ได้นี่ แก้ไขมา ให้จังไดใจมันขึ้นแล้ว จัดก่อนนานอันนี้พี่ย่องบอกคอยจัดเด้เป็นพยาน <laughs> เป็นพยานเด้อว่าพี่ย่องบอกคอยจัด เสิร์ฟน้ำด้วยแม่พูดเพราะๆมันต้องใช้ได้สั่นบ่ ไม่ได้ค่ะแม่สงสารพ่อพูดเพราะๆต้องพูดเพราะอีกเหรอแล้วแฟนเธอพูดกับผู้หญิงว่าครับ หนูโสดนะคะครับ พี่คะ หนูโสดค่ะครับ <laughs> มันตอบกันว่าครับครับ คืออะไร เรื่องนี้ ไม่ยุ่งค่ะ นิสัยพี่เนาะจัดการก่อนค่ะค่อยคุยนี่ มีคนอยู่ใครแล้วพี่ย่องนึงละฮึบฮึบฮึบนึงละ อ่ะผู้ใดซื้อฮึบฮอดสามนี่ก็เคยจัดอีหลีเลย แม่หนูก็โสด <laughs> แล้วก็ยว่าครับ พ่อคงตอบไปตามมารยาทมึงมีมารยาทดีอย่างกับผู้หญิงนมใหญ่ คนอื่นถามมาไอ้นกไอ้เนื้อเฝ้ามาเนี่ยจะตอบเขา เจ้าเห็นเขาเป็นตัวอย่างจะมาตอบเด็กหน่อยเด็กนมเด็กเล็กเด็กหน่อย จะไปตอบอย่างคนอื่น ดูพอลูกสาวจะได้ใจเย็นพูดว่า บักลาครับบักลาครับบ้า เนาะเกิดอาการสูนให้ผัว แต่ว่ามันก็มีเหตุและผลเห็นไหมชีวิตคู่มันจะมีอย่างนี้ดิฉันไม่ทำอะไรเขาหรอกค่ะเพราะว่าดิฉันรู้ว่าผัวดิฉันรักดิฉันมันตอบตามมารยาทผู้หญิงทักมาก็งั้นๆเนี่ย นมใหญ่ใช่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่เกินเมีย สวยสวยใช่ไหมก็ไม่ได้สวยเกินเมีย เด็กใช่ไหมก็ไม่ได้เด็กเกินเมียดูแค่แบบชุดนักศึกษาดิ20ต้นๆ ใช่ สวยเหรอก็แค่ขาวสวยหมวยอึม มีอะไรดีกว่าเมีย ก็แค่นั้น ดูเมียสิ แก เหี่ยว หนังเหนียว ครบ นั่นเยอะกว่าเลิศกว่าอีกนี่มองโลกในแง่ดีทั้งแก่ทั้งเหี่ยวทั้งหนังเหนียว มีความเลิศกว่าเด็กตรงที่ของเขาจะขาวสวยมืออึมครบเพาะ มันเรื่องของเด็กนั่นคือเด็กยังไม่มีประสบการณ์แต่เนี่ยนั่งอยู่ประสบการณ์เยอะแก่ แล้วก็เหี่ยวแล้วก็ ยะแล้วก็หนังเหนียวเนี่ย มันน่ารักกว่ากันไหมอย่าเนี่ยพี่จับเลยเถอะ พี่ยอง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 ใจเย็นๆค่ะหนูต้องบอกพี่ใจเย็นหรือพี่ต้องบอกหนูใจเย็นนะ เราก็แค่มองโลกในแง่ดีนี่เห็นไหมเดี๋ยวนี้ที่ฉันเย็นขึ้นนะไม่โวยเขาแน่นอนค่ะฉันก็จะถามว่ามันมีอะไรดีกว่ากู แค่มันขาวสวยหมวยอึม อีเนี่ยเกี่ยวแก่เหี่ยวหนังยานเนี่ย หนังเหนียวด้วย ไม่ดีตรงไหน ความแก่มันก็ทำยังกระทำเหมือนฉันไม่ได้เลย เหี่ยวมันก็ยังทำไม่ได้ หนัง หยาบหนังย่านมันยังเฮ็ดไปทันได้เลยความหยาบ ถูกไหม ก็งั้นน่ะ เนาะ <laughs> ดีไว้ ทุกคนเห็นด้วยกับแม่อุ้มไหม แค่เราแก่กว่าหนังเหนียวกว่า อันนั้นก็เด็กๆขบเพาะ ไม่มีประสบการณ์ ถือว่า เขาต้องมองโลกในแง่ดีแบบนี้ปะถ้าสมมติว่าเขาเห็นอย่างเงี้ย เราต้องมองโลกในแง่ดีว่าผัวเราคงไม่เอามาทำหรอกว่าเด็กๆไม่มีประสบการณ์ว่ะ แค่ขาวสวยหมวยอึม มันไม่ใช่สเปคของทุกคนนะบอกให้ ดูดีกันไป ดูดีกันไปพี่น้อง บอกเจ้าของใช่แม่เรามาระดับอาจารย์ ระดับอาจารย์แม่ เสี่ยวอย่างมาสู่ แค่เด็กแล้วก็เด็กกว่าเยอะรุ่นลูกขาวสวยหมวยอึมแค่นั้นน่ะเอาอะไรมาสู้ แก่เหี่ยวหนังยานหนังหยาบ โอ้ยจะเป็นบทสวงไงเจ้าของ ขำๆค่ะขำๆจริงๆแล้วตอบเขาไหมตอบจริงมีเรื่องจริงเกิดขึ้นจริงนะในเนี้ย แต่จะเคลียร์ไหมจะเคลียร์แบบ soft ๆจะถามว่าตอบเขาทำไมแบบนั้นทำไมไม่ตอบมากกว่านั้นตอบครับเฉยๆทำไมไม่ยั่วยวนกวนประสาทไปอีก จะได้รู้ว่าผู้หญิงต้องการอะไร มาตอบครับครับครับเขาจะรู้ไหมว่ามึงครับอะไร หรือว่าสัญญาณของคำว่าครับนี่มันคืออะไร ขอบคุณค่ะขอบคุณคำสั่งซื้อค่ะ สัญญาณของคำว่าครับคืออะไรอะ ครับของผู้ชายคืออะไรครับที่หนึ่งครับที่สอง มีครับสามด้วย แล้วก็มีโทรตอบโต้แต่ไม่รู้ว่าโทรเรื่องอะไร ครับครับแล้วก็โทรกลับ แม่แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขานอกใจ <laughs> ครับครับสามครั้งแล้วเขาก็โทรกลับ แค่นี้เอง เราจะไปคิดมากทำไมเนาะเราต้องมองโลกในแง่ดี ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณยืนยันตะกร้าแม่อุ้มด้วยนะคะพี่สิริวัฒน์ยืนยันตะกร้าด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่สงสารเมียหลวงตาดำๆเมียหลวงหยาบๆคนหนึ่ง ผัวจะมีไม่น้อยตีใหญ่ กะสิน้อยตัวขั้นมันเป็นอีนางอันนี้คือมันน้อยมากเลยได้เนี่ย แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่นี่มันจะโดนฟรีนะเนี่ยมันไปตอบเขาทำไม เขาจะพูดอะไรก็พูดให้เขาพูดไปสิมันไปตอบเขาทำไมถ้ามันไม่รู้จักเขาอะ เนาะ เมื่อก่อนแฟนจะชู้ครัวเธอฉันจะมีสองคนเลยหยุดเลยค่ะ มันดีตัวมันหยุดได้อันนี้แล้วก็บ่เคยมีดอกแล้วก็มีตั้งแต่กิริจอกหลอกเพราะให้ได้มวนได้ห้า เพราะให้ข่อยได้รับมือรับฝีมือฝีไม้ลายมือข่อย ตอนอยู่กับโตซางยูกิได้รับฝีไม้ลายมือเยอะกว่านี้อีกค่ะดิฉันก็เอาอยู่ ดิฉันรับแบบทั้งแบบอู้ฉันเล่นหนังจีนเลยค่ะหนังกำลังภายในอ่ะเคยดูไหม ขนาดนั้นเลยนะ ดิฉันเจอมาหมดทุก generation ดิฉันเอาอยู่ ก็ตุยจากกันไปอ่ะอันนี้ก็จะตุยจากกันไปนั่นแหละแต่ว่าจะตุยวันไหนแค่นั้นแหละถ้าตุยวันนี้ก็คือแสดงว่ามันอาการหนักวันนี้นะคะ <laughs> ทำเข้าบ้านมาแล้วมันตุยนะ พ่อ มีอีหล่าครับ หันแล้ว มันบ่เบิงเด้อ เท่าๆเถียวๆที่มันว่าว่าสเปคคอยแต่มันหาเบิงตั้งแต่ เปิดอีกก็ได้ บ่เปิดดอกเห็นความลับเขาหลายแล้วใจเราจะไม่ดีถ้าสมมติว่าเราอยากปล่อยวางเราอย่าไปดูอะไรที่มัน toxic เราอย่าไปดูอะไรที่แบบ ผัวจะตอบโต้กับใครเลยเห็นไหมเมื่อก่อนเขาไม่เช็คเขาก็ไม่รู้สึกแต่วันนี้มาเช็คมันรู้สึกฉะนั้นอย่าเช็คต่อไปในเมื่อคนของเราอยู่กับเราอยู่วิคือดูเป็นคนดีแต่พี่น้อง ศักดิ์ศรีมันหายไปไหนหมดแล้วเพราะเราแก่ไงคะ อายุมากแล้วก็เลยปลงเรื่องนี้แล้ว แต่ถ้าอายุน้อยอยู่เปิดดากใส่วันนี้เลยค่ะ ไปอาลาดแล้วค่ะ แสดงว่าแม่ไม่มีทางเลือกละสิ มีค่ะแต่อยู่กันเพื่อลูก พ่อไม่ได้ขับรถให้ลูกพี่น้องป๋ามันกับอะไรพี่น้องเอ้ย สมมติมีคนขับรถให้ลูกนั่ง ลูกบอกไม่จำเป็นเลยจ้างคนใหม่ก็ได้สันตอนที่ทะเลาะกันลูกโทรไปหาจ้างคนขับรถใหม่ มาเล่นกันเรื่องพ่อเรื่องแม่อีกก็ได้กินอาหารหมาไปสิคะใครที่เล่นเรื่องนี้ตอนนั้นน่ะ ที่โพสต์ว่า14 ปีที่อยู่กันมาน่ะ จำได้ไหมเดือนพฤษภาคมที่2 พฤษภา จำได้ปะ ที่บอกว่า14 ปีที่อยู่กันมา ฉันพอแล้วฉันอะไรแล้วสักอย่างนี่แหละ แล้วสุดท้ายทุกคนก็ได้กินอาหาร สุนัขใกล้ฉัน ถ้าใครพูดไปกับดิฉันนะคะแต่ไม่มีใครพูดมีแต่ยูกิค่ะ มีแต่ยูกิค่ะโทรไปหาคนขับรถใหม่ เพราะจะให้พ่อกับแม่แยกกันจริงๆครับผม จำได้ มันป่วงเป็นระยะระยะมาแล้วค่ะ ไม่รู้เป็นหาอะไรของมันถ้าเฮี้ยนข่อยนี่ ป่วงเป็นย่ามเป็นบาทเขา แม่ให้โอกาสมีการผิดพลาดกันได้ ฉันให้โอกาสมาตลอดค่ะ